ยืนยันเป้าหมาย
ชื่ออะไร
มีนครับ
อันนี้เป็นหมายศาลอาญาตลิ่งชันนะ ลงวันที่ สิบสาม มิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งต้องหาความผิดฐานฉ้อโกง โดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ รู้ไหมว่ามีหมายจับ
อ่าทราบครับคุยกับผู้เสียหายตลอดเลยครับ
แล้วหนีทำไม
หนูแค่แบบตั้งหลักแล้วก็จะชดใช้เขาและให้เขาถอนให้เขาบอกว่าเขาจะยอมความ
อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ครั้งที่แล้วเราก็บอกแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว
แต่ หนูก็สำนึกผิดหนูว่าผู้การจ่อให้หนูให้โอกาสหนู หนูก็ตั้งใจทำโอกาสหนูก็สมัคร สมัครงาน หนูพยายามเต็มที่แล้วครับ
แล้วเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเอารถเขาไปจำนำอีกแล้วใช่ไหม อย่าคิดว่าไม่รู้นะตำรวจตามอยู่
ครับ
ทำไมทำอีก
หนูเอาเงินไปชดใช้ครับให้ผู้เสียหายครับ
แล้ว
แล้วหนูคืนไปแล้วครับคืนให้เขาไปแล้วครับ
คืนให้ใคร
คืนให้ผู้หญิงเจ้าของรถไปแล้วครับ
ใครชื่ออะไร
อ่าแพรครับ
คืนให้หมดแล้วเหรอ
คืนหมดแล้วครับแน่ใจครับ
แน่ใจ ไป
ครับ